สวัสดีเพื่อนๆชาวนักผจญภัยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึง Mechanic Boss Oduksini นะครับ ซึ่งผมจะลงเป็นระดับ 7 นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ตัดมาจาก live stream ย้อนหลังนะครับ อาจจะมีตัวหนังสือหรือมีเทคอะไรบางอย่างแปลกๆบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ โดย mechanic ในเฟสแรกนะครับ เราจำเป็นต้องตีเปลวไฟสีม่วงนะครับ ให้หมดนะครับ โดยจะมีเวลาในการ โจมตีเปลวไฟเนี่ยประมาณ 4 นาทีนะครับ สิ่งที่ทำให้ บอสตัวนี้ยากนะครับ ก็คือ monster จำนวนมากที่จะเข้ามารุมโจมตีเราตลอดเวลานะครับ แล้วก็ skill ต่างๆจากบอสนะครับ ครับผมระหว่างที่เราตีเปลวไฟสีม่วงนะครับ พยายามโฟกัสที่จุดตรงกลางห้องตลอดเวลานะครับ เพราะว่าบอสจะมี skill ulti นะครับอยู่2 skill คือ skill หนึ่งคือบินบนฟ้านะครับ อีก skill จะลงมา landing นะครับ แล้วก็จะใช้ระเบิดที่ทำ AOE ทั่วห้องนะครับ2 skill นี้จะค่อนข้างแรงนะครับ ต้องระวังดีๆ โฟกัสดีๆนะครับ แล้วก็จุดที่ต้องสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ โดยบริเวณรอบห้องเนี่ยบอสมักจะทิ้งพื้นพิษไว้นะครับ ถ้าเราเผลอไปเหยียบนี้อาจจะทำให้ตายได้เหมือนกันนะครับ สำหรับ ulti อีกหนึ่งอย่างของบอสนะครับ บอสจะลงมา landing นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบ iframe หลบนะครับ เราสามารถสังเกตได้จากการหุบปีกของบอสนะครับ พยายามสังเกตดีๆนะ เราจะได้แบบไม่ต้องเลี้ยง iframe เปลือง stamina เกินไปนะครับ หลังจากที่เราทำลายเปลวไฟสีม่วงอันสุดท้ายสำเร็จนะครับบอสจะมีเวลาประมาณ 30 วินาทีนะครับ โดยประมาณนะ ก่อนที่บอสจะ landing ลงมาให้เรา โจมตีนะครับ ทีนี้เราจำเป็นต้องเก็บภูตดำให้พร้อมนะครับ แล้วก็เลี้ยงเลือดเลี้ยง stamina เลี้ยง front guard ดีๆนะครับ หรือว่าเราขี้เกียจเราก็วิ่งเล่นรอบห้องได้นะครับ รอบอสลงมา แต่ monster แล้วก็ skill จากบริเวณรอบห้องนะครับ จะโถมมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าตายนะครับ มันจะมีข้อความขึ้นอย่างนี้นะครับ แสดงว่าบอสลงมาแล้วนะครับ เราจำเป็นต้อง dash ไปข้างหลังนะครับ หาจุดยืนดีๆนะครับ มันจะมีพายุ ตัดกันเป็นรูปกากบาทนะครับ เราจะต้องหาจุดยืนในการตีบอสดีๆนะครับสำหรับเฟสนี้เรามีเวลาประมาณ 35 วินาทีในการทำให้เลือดบอสเหลือ 50% นะครับ ถ้าเราทำไม่สำเร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เราจะโดนบอสบังคับตายนะครับ แต่ หนึ่งสิ่งที่เขาบอกมานะครับ เราสามารถกด V ในการหลบได้นะครับ ถ้าเราโจมตีสำเร็จนะครับ บอสก็จะหายไปนะครับ เราก็จะเข้าสู่เฟส 2 แล้วนะครับ สำหรับในเฟสที่ 2 นะครับ สังเกตได้ว่าเปลวไฟสีม่วงบนตะเกียงนะครับ จะมีโล่สีม่วงๆนะครับ มาป้องกันอยู่ทำให้เราไม่สามารถตีเปลวไฟได้นะครับ โดยในเฟสนี้เราจำเป็นต้องกำจัดชางกวีเสือนะครับ 2 ตัวนะครับ โดยมีเวลาประมาณ 50-1 นาทีนะครับสำหรับเวลานี้เป็น mechanic เล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะไม่ต้องโฟกัสมากนะครับ คือถ้าสมมติว่าใน 50-1 นาทีเราสามารถกำจัดชางกวีเสือได้นะครับ เวลาที่เหลือนี้เราจะสามารถตีตะเกียงได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเรากำจัดช้า โล่มันก็จะขึ้นเร็วนะครับ ไม่มีอะไร สังเกตได้ว่าอันนี้ผมตีตะเกียงได้นิดนึงนะ โล่มันหายไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็มันขึ้นมาแล้วนะครับ โล่สีม่วงๆขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ชางกวีเสือตายนะครับ ชางกวีเสือจะทิ้งพื้นพิษไว้นะครับ ซึ่ง ทำ damage เกือบๆจะ one shot หรือว่า one shot เลยนะครับ ให้เราสังเกตดีๆนะครับ อย่าไปอยู่ตรงที่ เราฆ่ามันล่าสุดนะครับ อาจจะทำให้เราตายได้แล้วต้องเริ่มใหม่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมและผมคิดว่าทุกคนน่าจะพลาดกันบ่อยมากนะครับ แล้วก็สำหรับเวลาในการ ทำลายตะเกียงเฟสที่ 2 นะครับ เราจะมีเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ ซึ่ง เยอะกว่าเฟสแรกประมาณ 1 นาทีนะครับ
Is this where it all ends? For this low-born bastard?
หลังจากที่เรากำจัดชางกวีเสือครบทั้งหมด 6 ตัวหรือ 3 wave นะครับ ก็สังเกตได้ว่าเปลวไฟจะไม่มีโล่มาป้องกันอีกต่อไปนะครับ เราสามารถตีเปลวไฟได้จนกว่าจะหมดเลยนะครับ หลังจากที่เรากำจัดชางกวีเสือครบทั้งหมด 6 ตัวหรือ 3 wave นะครับ เราก็จำเป็นต้องเอาชีวิตรอด 30 วินาทีก่อนที่บอสจะ landing ลงมาให้เราโจมตีเหมือนเฟสแรกเลยนะครับผม แล้วก็เก็บพูดดำเก็บ heal อะไรให้พร้อมนะครับ อันนี้เลี้ยง iframe ไว้ ติดตะเกียงเล่นวิ่งเล่นไปนะครับ <laughs> บอสลีลานะครับ มันจะปล่อยให้เราตายมอนก็ตาย skill มันนะครับ อันนี้มีข้อความขึ้นเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่บอส landing ลงมาแล้วเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเฟสแรกเลย เข้าไปหาจุดยืนให้ได้นะครับ อยู่ข้างหลังบอสแล้วก็อัดนะครับ ใช้พูดดำใช้ buff อาชีพทั้งหมดที่มีนะครับ อันนี้เป็นเฟสสุดท้ายแล้ว ตีให้ผ่านกันนะ ถ้าไม่ผ่านผมว่ามีหาน้ำแข็งมาประคบแน่นอน อันนี้คือหลังจากที่บอสตายไปแล้วนะครับ damage บางอย่างมันจะยังอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้มันจะขึ้นลองใหม่อีกครั้งนะครับอย่าไปตกใจนะครับอย่าไปกดผิดนะครับใจนิ่งๆไว้นะครับเราผ่านแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ตายอะไรนะครับเพราะว่าบอสมันตายไปแล้วแต่ว่ามันยังมีพายุมีหินอะไรอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ